สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัวไฟฉาย M หก สำหรับติดปืนสั้นหรือปืนยาวก็ได้นะครับ ติดง่ายโดยการบีบแล้วก็ใส่เข้าไป นะอันนี้เป็นรอยคราบซิลิโคนนะที่ผมเช็ดนะลืมมาผ้าเช็ดตรงนี้ นะครับ มา มาดูวิธีการใช้งานกันดีกว่านะครับ วิธีการใส่แบตเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะแถมถ่านให้นะครับถ่านชาร์จท่านไปหารางชาร์จตัวเอง ตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ หกร้อย บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาท นะครับท่านไปหาที่ชาร์จเอาเองนะ ตัวนี้ไม่มี เพราะว่าเดิมเนี่ยออกมาจากที่เราซื้อมือหนึ่งกันเนี่ย เขาก็จะมีมีให้แค่ตัวนี้ แล้วก็มีหางหนู แต่นี้ไม่มีหางหนูมาให้ นะครับ แล้วก็ไม่มีแบตด้วย ราคาย่อมอยู่ประมาณพันต้นมั้ง นะครับ แต่ตัวนี้ก็ดีมีแบตให้ นะครับในราคาหกร้อยถือว่าคุ้มนะครับ แต่ไม่มีหางหนูก็ไม่เป็นไร เพราะว่าหลักๆ แล้วเราใช้ตัวนี้เปิดเอาเปิดปิดก็ได้เหมือนกัน นะครับ โอเคมาวิธีการใส่แบตนะครับ เราก็กดเจ้าตัวนี้ลง แล้วก็ดึงมันออกมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็เอาถ่านใส่นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอกนะ เราก็ดูเอา นะครับ ใส่ไปได้เลย พอใส่เสร็จปุ๊บ เราก็กดท้ายก่อนนะครับ แล้วกดหัวมันลงมา ปุ๊บ มันก็ล็อกแล้วแค่นี้ นะครับ อ่ะ อันนี้เรากดเปิด มันยังไม่เปิดนะเห็นไหม เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ปิด ถ้าเราจะเปิดปุ๊บเราก็บิด อันนี้ก็เป็นไฟฉายนะครับ บิดมาอีกทีนึง ก็จะเป็น ไฟฉาย ไฟฉายพร้อมเลเซอร์ อ่ะ อันนี้ไฟฉายอย่างเดียวเหรอ อ๋ออันนี้ไฟ อันแรกไฟฉายพร้อมเลเซอร์นะครับ พอมัน ไฟฉายมันสว่างมาก สว่างจนมองไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นเลเซอร์เลย เออ นี่ เออ นะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้มองข้างหน้าแบบนี้ไง มันไม่เห็น นี่ก็เป็นไฟฉายอย่างเดียว นะครับ แล้วบิดมาอย่างนี้เป็นเลเซอร์อย่างเดียว เห็นไหม เป็นเลเซอร์สีแดงนะครับ สีแดง กล้องโฟกัสมันไม่รู้ อ่า ไม่โฟกัสด้วย เห็นไหม นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับปืนสั้นนะ เพราะว่าถ้าติดปืนสั้นเนี่ยมันจะพอดี นะครับ มาเดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่ อันนี้เป็นคาปานะครับ ดับเบิลยู อี ชุดล่างมันนะ เนี่ย ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับราง ยี่สิบ มิลนะครับ เพราะปืนสั้นส่วนใหญ่ก็เป็น ยี่สิบ มิลทั้งหมด นะครับ ตัวนี้ใส่กับปืนสั้นอัดแก๊สได้นะครับ แต่ไม่สามารถใส่กับปืนจริงได้นะ ราคาเนี่ย ใส่กับปืนจริงสะบัดแน่ ผมบอกเลย แต่ถ้าเป็นลูกจุดสองสองใส่ได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกแบบลูกเก้าหรือเอาง่ายคือแค่ ลูกปืนจริงลูกเก้ามันก็ไม่ มันใส่ไม่ได้แล้ว recoil มันหนัก หนักเกิน นะครับ หนักเกินนะครับ ถ้าเป็นลูกจุดสองสองก็ได้ นะครับ โอเคไหมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดอันนี้ผมกดค้างไว้นะ อ้าว อันนี้ตัวล็อกปุ๊บกดเข้าไปไม่สุด เออ ให้มันล็อกนะครับ อ่า นี่กดเปิดนะครับ มันก็ยังไม่เปิด เหมือนเดิมนะครับ ก็คือบิดไปเรื่อยๆ เพื่อเราจะเลือกว่าเราจะเอาเลเซอร์อย่างเดียว ไฟฉายอย่างเดียว หรือทั้งไฟฉายทั้งเลเซอร์ แล้วก็กดปิดนะครับ นี่เห็นไหม แล้วตัวเนี้ย อ่า ไว้ตั้งนะครับ ไว้ตั้งเลเซอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นขึ้นลงนี้จะเป็นซ้ายขวานะครับ แต่เดี๋ยวผมแถมให้ตัว หกเหลี่ยมไปให้ด้วยหกเหลี่ยมสำหรับปรับตั้งนะครับเพราะตัวนี้มันไม่มีหกเหลี่ยมมาให้นะครับ ผมมีหกเหลี่ยมตัวเล็กเยอะมากก็เดี๋ยวแถมมาให้เลย นะครับผมโอเคเนาะ ถ้าได้สนใจสั่งซื้อที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผมหรือว่ากดเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนะครับแล้วจะมีลิงก์ เพจลิงก์ไลน์ต่างๆอาจจะได้สะดวกต่อการไม่ต้องย้ายเข้าย้ายออกนะครับผมเนาะโอเคครับขอบคุณครับ